กลับมาช่อง PTV อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะ
แล้วผมก็อยู่นี่นะครับคนที่พูดเมื่อกี้คือพี่ผมนะครับผมให้พี่ผมมาทำคลิปแทนผมผมนอน
เป็นคลิปสุดท้ายครับที่จะจากลากัน
ล้อเล่นไม่ใช่คลิปสุดท้ายครับผมทำต่ออีกอยู่ แต่ไงเดี๋ยวคลิปผมก็โดนแบนแล้ว เขาเพื่อนใกล้บ้านเขาจะแบนเขาจะทำให้ช่องผมโดนแบนอะ
เอาก็เลยจะต้อง
เลิกทำคลิปไปซะเดี๋ยวนี้แต่ยังไงผมก็ไม่ยอมล้มเลิกอยู่ดีอะเพราะเพื่อนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งมาอีกครับนี่มันรอนาน นี่มาแล้ว เยดเบนห้องน้ำชาย
เราจะ
ตอนนี้พี่ผม
มาทำเซิร์ฟเอาชีวิตรอด EP ที่1นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะชอบหรือเปล่า เราไปลุยกันเลย
นั่นก็ละงอ
ตอนนี้
ผมจะพากที่เท่าที่ผมจะพากได้นะครับ
เดี๋ยววัวมันจะพากให้พวกสัตว์ยังมีพากให้
กำลังมานะครับ
นี่พวกสัตว์ยังไปพากให้โอเคไหม
เป็นเสียงเด็ก
ท่านผู้ชม
พี่
ก็เกิดมาแล้วที่ทุ่งหญ้าลาบไอ้พวกเรา
เฮ้ยสวัสดีพี่วัว
สวัสดีแกมาทำอะไรที่นี่หรือแกจะมาฆ่าพวกเราฮะไอ้มนุษย์ปลา
ผมไม่ได้มาฆ่าใครหรอกครับผมจะมาแค่ เอาชีวิตรอดครับ
แล้วทีหลังมึงอย่ามาฆ่ากูนะเลี้ยงพวกกูด้วยแหละกูอยากแดกข้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครับ
ตัดมาหนูนะครับ
ไอ้หวัดดีน้อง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 ตั้งชื่อให้พี่ด้วยได้ป่ะ
พี่ชื่อ
ตั้งชื่อให้พี่ด้วยนะพี่ชื่อพี่ตั้งชื่อให้พี่ด้วยดิพี่ไม่มีชื่ออะ
พี่ชื่อพีทก็แล้วกัน
โอเค
โอ้น้องพี่ไม่อยากเจอแล้วน้อง พี่ไปก่อนแล้วน้องดีใจด้วยละพี่
บายบายนะน้องเดี๋ยวมาหาพี่ใหม่นะ เอา ข้าวหน้ามาเอาข้าวไหมพี่กินด้วยล่ะ
เดี๋ยวพี่ภาคเอง
นู่นอมตะ
ภาคเอง ตอนระวัง เดี๋ยว
ตัวนี้พี่ น้องน้องน้องเมื่อไหร่น้องจะสร้างบ้าน น้องอย่าขังพวกพี่นะพี่ไม่ชอบอยู่ในกรงเพราะกรงมันอึดอัดมากเลย
โอ้ โอ้พี่ ผมไม่ไป
และน้องอย่าฆ่าเพื่อนพี่ด้วยนะน้องพี่เพื่อนพี่มันชื่อแกะนะมันอยู่ทางนู้นมีขนปุยฝ้ายด้วย แค่
เฮ้ย
ถ้าอยากได้ขนจากมันหากรรไกรมาตัดขนมันเอานะ เดี๋ยวฆ่ามันทิ้ง
มันจะเป็นความสุขของประเทศชาติถูกไหมครับ
ใช่แล้วมันเป็นความสุขของประเทศชาติและแกจะอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์และพวกเราจะนับถือนาย โอเคไหมพี่จะนับถือน้อง ถ้าน้องไม่ฆ่าเพื่อนพี่
ไว้ แล้วก็ภาคแก่ได้ภาคใด มีภาพ
เออนี่น้องนี่น้องน้องเห็นเพื่อนพี่ไหมเพื่อนพี่ชื่อแจ้
ไม่เห็นนะ พี่เบาเออไม่ใช่พี่เบา พีทพี่พีท
มีอะไรเหรอน้อง
อร่อยน้อง อร่อยน้อง พี่ครับผมอยากมีเรื่องจะปรึกษา
มีอะไรเหรอน้องพูดมาเลยพี่พร้อมปรึกษาทุกเมื่อ ตามมาเลย ปรึกษาอะไรกับพี่ล่ะพูดมาเลย
ไอ้แจ้อยู่ทางไหน โอ้น้องพี่ไม่เห็นแล้วน้อง
พี่เห็นมัน พี่เห็นมันเดินเข้าป่านะน้องเห็นมันเดินเข้าป่าไปแล้วมันก็หายวับไปกับสายลมเลย
พี่พาเกมก็จะลงมาพากลัว
น้องไม่บายนะไปตามหาเพื่อนพี่ด้วยล่ะ
ได้ครับ พี่พีท ได้จะตั้งชื่อให้พี่บ่าวแล้ว
พี่พีทนะ
พีช โอ้ย
ทีหลังไปหาป้ายชื่อมาติดที่พี่พีทด้วยนะ เขียนคำว่าพีทลงไปแล้วก็ไปติดสักตัวตัวใดตัวหนึ่งโดยหาคนชื่อพีท
ใครเป็นคนดูคนแรกผมจะติดป้ายให้เลย เพื่อเป็นการตอบแทนที่ดูคลิป
คำพูดใจผมนะ
ขอตัดต่อคลิป ตัดไม้แป๊บหนึ่งนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมากันแล้วกับบ้านหลังหนึ่งที่ผมเพิ่งเจอซอมบี้มาเมื่อกี้โดนตบไปทีหนึ่งผมก็เลยเลเวล2มาแล้ว ผมจะปลูกข้าวในบ้านตรงนี้นะฮะ นี่ผมขุดไว้รอเลย
ขอเล่นหน่อยก็ไม่ได้ชิ
นี่ขุดไว้รอเลยครับท่านผู้ชม พี่ผมเป็นคนคุมนะ เชิญเลย
ครับเราก็กลับมา ไอหัวไชเท้านั้นมันอยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้
และตอนนั้นน่ะมีซอมบี้ตัวหนึ่งอะครับผมกำลังฟันอยู่แล้วทีนี้มันก็กระโดดมาอีกบนหลังคามันหล่นลงมาใต้บ้าน
มันมาอย่าง
ตกใจใจหายใจคว่ำหมดเลยครับผม
ไอ้ลงเสียงบ่
บ่เสียงดอก
ไปเอานั่นแม่ที่นอนนะ
ที่นอนอย่างบ่มีที่นอนให้ฟรีดอก
เฮาอะบ่ท่านในขาแก้วเสียวแก้มาครับที่
เดี๋ยว
โอ้เกือบช้าแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะ
ขอกอดขอส่งสักครั้งสิได้มาเนาะก่อน ก็สิจากกันไป
เฮ้ยออกไปหายไปแล้ว หายไปแล้ว
เดี๋ยวว่างแกบ่ได้
เช้าแล้วไป
แต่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 
ลงไปลง
แต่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  ชัด
เช้าแล้ว ตะเวนตกดินแล้ว ป้าหาแกะปะ ตูม
โอ้ย
ระเบิดใส่เราเลย
ยอตุ่มยอตุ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 ่มเลย จะขังซื้อได้บอทอ โอ้สวัสดีครับ อายุมาเจ็ด เงยพริก คือ คุณคือใครผม ไม่รู้ ฉันก็ชื่อปั๊ม ฉันก็ชื่ออะไรวะเริ่มเดี๋ยวแจ้ ไอ้คนหัวแดง ฉันเป็นหัวปลาฉันจะต้องไปขุดดินขุดชิ้นขุดอินขุดกิน ขุดอะไรนั่นแหละเฮีย คุณเห็นจากที่ผมเห็นไหมครับ ไอ้เฮีย what the fuck เอ้ยอย่ามึงมา เดี๋ยวจะให้มันระเบิดใกล้ๆบ้านเราไม่ได้ครับ ยา ตุ่มไหมครับไปตุ่มครับ ไม่ครับ เอ้ยเราจะไปฆ่าพี่กันนะคะ พี่ มีอะไรไหม แกอยู่ที่นอนครับขอแหน่ไหมครับ ผมก็รักนะครับ โอ้ ขอตัดไม้แป๊บนะครับ ขอครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ขอตัดจนค่ำเลยนะครับ กลับมาอีกแล้วครับ ไม่รู้นะครับว่าคน ใครจะดูบ้างครับผมก็ไม่มีใครรู้เลยครับ EP ที่1นะครับ คุณครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดครับ ผมไม่ได้ล่อใครมานะครับ แค่ผมพากย์เสียง เฉยๆครับให้ดูมี ความมีชีวิตแล้วก็พูดได้นะครับ ผมไม่เคยจะลอก ผมไม่เคยจะลอกลุงพีครับ เสียงผมพากย์ไม่เหมือนหรอกนะครับ เพราะว่าผมจะ ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ วันนี้เราจะจากลากันไปแบบลับๆ ไม่ข้ามหรอกครับผมจะพูดไป อยากให้เอนเดอร์แมนมาจริงๆ พี่อยากให้อัน เอนเดอร์แมนมาจริงๆเราจะได้อันนั้น
Ender Pearl
เราจะไป
เราจะไปคุยตามันออกมา
ใช่มันก็เราก็จะไปคุยตามมันมา
ใช่
บ้านมี
ไอ้เรื่องค่ายากกว่าเดิมเด้อมันตีไวกว่าเดิมด้วยเราตีมันไม่โดนมันจะว้ามันตีหลังเรารัวๆเลยจนเราตาย แต่ไปบวกกับมันซึ่งหน้าเลยดีกว่านะขนาดเรามีใส่กรอบเพชรเรายังแพ้มันเลย อันนี้จริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
น้องพีก็ ใจนันดีทำ
มันไว
สองบล็อกอะ มันเตี้ยกว่าเดิมเหรอ
Enderman อ่ะ
มันเตี้ยกว่าเดิม
มันอ่ะสูงกว่าเดิมมันตบมันอ่ะตบเราที่อยู่สองบล็อกได้เลยเพราะมัน
มันเตี้ยกว่าเดิม
warp ขึ้นมาไง น้องไปเคยเจอมาแล้วมัน warp ขึ้นมาบนหลังบ้านน้องพีอุตส่าห์หนีขึ้นมาโดนตบทีเดียวตกเลยตกไปโดนไอ้เขียวระเบิดบั้มบ้านหายไปครึ่งนึงก็แถมตัวเองก็ตายแล้วด้วย แม่งเหมือนคู่หูคู่ทีมกันมากซอมบี้มันก็ดักน้องมีอยู่ข้างล่างไปก็เลยไม่ลงไป แต่สุดท้ายโดน Enderman มาตบหลังก็ตกเลยป้าช่วยกูด้วย
เราไม่ได้ตัดต่อ เรากำลังทำคลิปอยู่นะครับจะใช้คำหยาบ จะได้ เราก็ไป เหมือนในนี้จะมืดอ่ะ
คิดทอสสิ
ทอด
เหลือถ่านอีกนะถ่านอยู่ข้างในอ่ะ
ในใหญ่
นั่นไง
ในตา
ขอกอดขอส่งสักครั้งสิได้มาเนาะยามไอ้ก่อนยามนอนก่อนอายสิไปทหาร เพลงนี้พี่เคยฟังยัง มันเป็นเพลงที่พี่มอสหาฟังได้เป็นเพลงที่ฟังยาก
เอากดรัวๆเลยนะห้าอันอ่ะ
กดรัว ก่อนอายสิไปทหาร4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20เบอร์
ถ้ามี
ขุดเป็นสี่เหลี่ยมเรียงไปแบบน้องพีนะขุดไปเรื่อยๆเลยสี่เหลี่ยม เราขุดนี่เสร็จแล้วก็ขุดแล้วก็กลับไปขุดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะ
สี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมที่พี่เป็นรูสี่เหลี่ยมที่พี่ขุดมาเจอถ่านเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละขุดไปสี่เหลี่ยม
กดอ๋ออันนี้ละ
ขุดลงด้วยนะให้มันลึกขึ้นเผื่อเราเจอเหมือง
จัดไป อยากให้ถือสองมือได้
แต่อยากให้ถือสองมือได้จะได้เกิดไปด้วยวางไว้ด้วย
ใช่ กดไปด้วยวางไปด้วย พี่ขี้เกียจ ทำอย่างนี้แล้ว
ลงลึกชิบหายถ้าเจอกวดให้เอาพวกถอยมันเลย พอดีเรามีพวกนะ
แปะแปะแปะใช่ไหม แปะแปะแปะ ใช่ไหมแปะแปะแปะ เดี๋ยว กรวดทำไม
ขุดลงมาแล้วก็ตรงได้นะ ไม่ไปต่อแล้วไปต่อนะขุดลงลึกๆแล้วก็สี่เหลี่ยมเดินหน้าเลยก็ได้นะ
นะครับผมไม่มีอะไรอยากพาครับผมก็เลยจุดครับให้น้องผมปูด อันนี้เราไม่ได้ไปเจอ
พี่ผมก็เป็นคนไม่ค่อยจะพูดนะ เขาโดนหมากัดขามาเขาก็เลยเจ็บตอนนี้เขาขาหักเพราะโดนหมากัด กระดูกร้าว
ใช่ไหมพี่ทำไมจวนได้อยู่
ผมล้อเล่น
หาเหล็กแปรดึงนะครับ
เขา ก็ พี่แกลืม
เอาเป็นว่าขอจากลาสคริปต์แค่นี้นะครับ EP ที่1คงจบไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ